เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้า เฮือนตุ้มโฮมไทยบ้านฝางนะคะ ซึ่งประดับไปด้วย ไม้ไม้ประดับเยอะแยะเลยเป็นกระถางกระถางนะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ ค่ะ ก็เป็นออกแบบได้สวยเก๋นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านเลขที่สิบสามนะคะ เขียนไว้นะคะ ค่ะ เป็นประตูทางเข้าที่สวยมากนะคะ ค่ะ ต้นไม้ร่มรื่นมาก มีหลายพันมากนะคะ ต้นไม้ ประดับนะคะ นี่ค่ะ บันไดจะมีสองด้านนะคะ ขึ้นด้านนู้นก็ได้ ด้านนี้ก็ได้นะคะ แล้วเรา ขึ้นไปดู ขอขึ้นชมหน่อยนะคะ มีคนอยู่นะคะ ค่ะ โอ้ดอกไม้สวยนี่ดอกหอนไก่อู้ยงามงามงามป้าเป็นตับตับ
เคยเห็น เล็กขนาดนี้มีกุญแจได้ไงเนี่ย
เอาขึ้นไปเดินไป
โคตรเจ๋งกู
คุณผู้ชมคะเนี่ยเป็นระเบียงที่สวยมาก ไม้แกะสลัก
บอกให้ลง
แล้วก็มีโคมไฟกลางคืนนี้จะสวยมาก อุ้ยไม้สวยสวย นี่ค่ะทางทาง
ตะปู
ทางลง ตัวนี้ก็เป็นครัวค่ะเป็นครัว สำหรับที่ใส่แอ่งน้ำ
เฮ้ยมันล็อกวะ
แล้วก็ห้อง รู้สึกว่าจะออกแบบแบบสำหรับ ข้างนอกอะเยอะกว่ามีห้องนอนหนึ่งห้องถ้าจะทำเป็นสองห้องก็ได้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นเป็นหิ้งพระนะคะ เป็นหิ้งพระเดินมาอีกเป็นที่เห็นใกล้ๆ เป็นหิ้งพระแล้วค่ะ หน้าต่างก็มีหลายบานนะคะที่เดินจากได้ไหม มีหลายบาน ว่าเปิดให้ลมโกรกได้ห้องนอนนะคะ ค่ะ สวยมากสวยมาก สามารถนึ่งข้าวได้ โอเค นะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคะ ยืนอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นเพื่อนบ้านนะคะ ข้างหน้านะคะเพราะ โล่งมาก ค่ะโอเคเราจะลงไปด้านล่างแล้วนะคะ
ไม่ลงหรอก ทางโน้น
ลงทางนี้แหละลูก เกษตรพันธุ์ดี โอเค สวยมาก ปลูกต้นไม้เยอะเลยสวยสวย โอเคคุณผู้ชมคะนี่ก็แค่นะคะ นู่นเขากำลังปลูกต้นไม้อยู่ โอเคเราจะเดินต่อไปอีกเนาะ ชมความงามของบ้านหลังนี้เสร็จแล้ว เฮือนตุ้มโฮมไทยหาไทยบ้านฝางนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณเดี๋ยวไปชมบ้านถัดไปอีกนะคะ